เม็ดนมเม็ด เออเอาเขาไปเล่นกับไอ้ายแล้ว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 
ครับก่อนสวยๆก่อน ทำสวย ทำขึ้นปีดาวไหมเห็นมันเยอะงามมองงามเอาไหมเอาไหม
พุ่นน่ะ
อ๋ออีกอีก
อู้
อีก ผมเลยเสียค่ายวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับน้องมิ่งทุกท่านค่ะ ลูกชายเป็นเบอร์เบอร์นะคะนี่ สงสัยจะมีอาการง่วง ง่วงแล้วครับ อาเจ้า โอ้โอ้ย่าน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 ปีปี อีหยังโอ้ มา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 
มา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  เร็วเร็ว
ดูจะสนใจไหม เอาลูกบอลมาให้เล่นกันยังบ่เล่นเลยนี่
เร็วมา
จะไปไหนครับ พุ่นน่ะ เสียงเพิ่นข้าง
ไม่จะได้หารถแล้ว นี่มามา
ไปไปพุ่นไปพุ่นไปลูกไป
ไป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  ไปมา
พุ่น ฮึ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 
มานี่มามานี่มา เร็ว
อู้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  อู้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  อู้อู้
มึงไปหาอะไรวะ
ไปไปหาพี่ดาวปะเขาไปเล่นน้ำพี่ดาวปะปะปะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน ดูหยิบหยิบสายยางเองเลยวะ
อืมอืม โอ้เบิ่งทาเบิ่งทาเด้ออิหยังสิออกแน่
เงี้ยพ่อม
โอ้ อาบน้ำอาบน้ำน้ำเด้อมิงเด้อ อาบน้ำน้ำเด้อ
ตอบกันกูลาไปตอบกัน ไม่ถึงเงา
มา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 
ไม่เหรอ
เนี่ย รอน้องมิ่งสิไปหาพี่ดาวสิไปบ่นี่
มานี่มานี่มานี่
ไปไปลูกไป
มามา
อะนมนมนม นมเม็ดนมเม็ด เออเอาเขาไปเล่นกับอ้ายแล้ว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 
ครับก่อนสวยๆก่อน ครับสวย ครับขึ้นไปดาวไหมเห็นมันเงามงามงามเอาไหมเอาไหม
พุ่นน่ะ
ยังไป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 
ย่านอ้ายติ
ไปพูดจะมาไปเรียน
ย่านพี่ดาวน่ะโอ้ พุ่นแม่พุ่นแม่เขาไปเล่นพุ่นแม่
ไปไปมา ไปไปไปดาวไป
ต้องเฮ็ดประตูแล้วก็ดันปึ๊บแล้วก็เฮ็ดตะคอกดันไป อยู่ยังมาหยาดแห้ง
ย่านแน่ <laughs> โอ้พุ่น
มามาพี่ดาวมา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 เร็ว มามามา นี่ มา เร็ว สองสองเสือเจอกัน ดูท่ายังนี่เอามาเบิ้ง นี่ดี นี่ดีเอองามงามของสองมือเออนั่นละ มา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  เฮ้ยยังดี
มาพี่ลูกมาพี่มาเร็วเร็วเร็ว มามาเม่งมา พุ่น สิไปไสละว่านั่น
มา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 
รอไป
มา
ไปรอไป
ครับก่อน
ไปกลับกลับกลับ
ครับ
กล
คัรับก่อนมันสวยสวยสวย
บ
ไม่ไม่ต้องเอามาโชว์นะเดี๋ยวพี่ดาวอายอันนั้นน่ะ
พุ่น
เออเดี๋ยวรอดิ เดี๋ยวรอก่อน รอรอ ให้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมึง รออยู่ไหมรออยู่ไหม รออีกอีก อีกเดี๋ยวเล่นเสียงใช่นะ
เป็นจังใดบัดที่นี่
ตีมันจะบาดเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสกทรายใส่เลยตัว
หาคุณตา
มาเล่นดินเล่นน้ำตมอีกแล้วนี่
ชอบผมชอบ
โอ้
เปิดเปิดท้ายสิบล้อตั้งขึ้น ไม่ถึงไม่ขึ้นบ่ เอาจะบ้าหลงเอาจะบ้าหลง เอาเพื่อนกันหลงเอาเพื่อนกัน เอาเพื่อนกันที่หลง ครับก่อน
โอ้ย ไม่แม่
มามา
ไปเอิ้นไปเอิ้นไปเอิ้นไป เอิ้นไป
มา ไม่หาพี่เดือนมาหาพี่เดือน หาพี่ดาวนี่แหม มันครับก่อน ครับก่อน มามามา
มาพี่มาพี่
ไป ไปไป ไปไป
Nope.
มามา มา
บ่ไปเฮ็ดจะได้ก็บ่ไปเลย
ย่าน กลัว
หลงหลงพี่หลงพี่หลง หลงกะเซย
นี่หมูจักรยานสร้าง
มีแต่สร้างละย่านเนาะหลงเนาะ <laughs> มีแต่พี่มิ่งอะมิ่งละย่าน
มันคือ
คือ ของไผ
เขามาขายบางคนที่เสือน้ำเขา
อืม
อะไรนะ
เขามาขายให้บางหันเสือน้ำเขา
เขาคือเฮ็ดได้งามแท้
ผมไม่รู้ครับ
เออคุณอ่ะ คนมีหม่องโต๊ะดินกินกันแล้ว แซ่บบ่อ่ะแซ่บบ่แซ่บบ่ ครับก่อนครับโอ้ โห
สวยรอรอมึง
อ่ะรอรอครับรอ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 
เห็นมาเห็นมาวันนี้
รอครับรอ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 
อืม
ครูครู
คุณอ่ะตื่นได้นี่ตื่น
ขึ้นไปลงบ่
พี่หลง ตื่นพี่หลง
มามึงมึงมึง มีมึง
ดูข้างหลังเป็นภาพที่สวยงามนะคะผุนป้าผุนเพิ่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นหยอกกัน
อืมน้าสาวน้าสาวครับ
<laughs>
น้าสาวกับหลาน
เชื่อ เฮ้อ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 
หลง กลับมือจะไม่ได้เป็นครับ จะไม่ยานมาจะไม่ดี ครับ ครับก่อน รอก่อนรอรอรอ รอรอรอ รอรอไม่รอเลย ไม่รอเลย รถเป็นอะไรเครื่องบ่ ไม่จะเอาไปขึ้นรถได้นี่ ครับรอรอก่อน
ขึ้นรถยู่นั่นมิ่งเร็ว
เฮ้ยรถอยู่นี่
ไปขึ้นรถยู่นั่นรถไสนั่นเร็ว
แล้วซาเล้งซาเล้งไปต่อไปไหน รอมิ่งขึ้นนิดหน่อยนี่ พังเลยเขาวะ เอามีเนี่ย เออ ยินไหม
อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ